สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องร็อกกี้อินดี้สายจวดครับ ตอนนี้ก็ กลับมานี่ยังอยู่สภาพเดิมครับ หลังจากเมื่อกี้ รวมๆ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ผมไลฟ์สดไปช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยง
ขอแหงมาใส่กันเหนียวสิ
กลับมานี่ยังขึ้นไม่ได้ครับ รถไถยันมาเราสองคันยังขึ้นไม่ได้
มาสามหรือสาม
<laughs> นี่เราหน้าซางเนาะ <laughs> เหมือนจะขึ้น
มันสิเปียงน้ำใส่บัดนี้
โอ้ย
เอารถเกี่ยวมันดึงมาบัดนี้
แม่นครับถ้ามีรถเกี่ยวขึ้นเลยล่ะ นี่
มันก็บ่ได้หันไปใส่กันต้นไม้มันเขาสิดึงออกได้
ครับ
ซักจากนี้เอาขนาดซักขนาดขึ้นก่อน หันหน้าใส่กันวะใครสิเก่งว่าติ
<laughs> ยายว่าหันหน้าใส่กันครับไผสิเก่งกว่ากัน ผลสุดท้าย ไปทั้งคู่ ลุยขี้ตมลงไปเอื้อพี่น้อง โอ้ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ รถเกี่ยวแล้วมาดึง
บ่คันนี้เดียวขึ้นอยู่คันนั้นติ
ครับ
คันนั้นจมดอกเดียวเดี๋ยววินเอา
แมน
คันนั้นวินเอา
เพราะมันคนออกแล้วนะ มาแล้วยังมาเนาะ
นี่ครับยังขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้นี่โอ้วันตะเลียนบุญบังไฟ <laughs> วันตะบุญบังไฟพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเป็นบุญไฟแล้ว
ตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่11 โมงพุ่นเนาะ <laughs> กินข้าวแล้ว
ตอนไปจมคันเดียวสองคันอยู่นำกัน
สอง
แหลกคันเดียว
โอ้ที่แรก
บ่ตอนเข้าไปหน้านั่นบ่คัน
ที่แรกขั้นนี้
คันเดียว
นี่ขั้นนี้ <laughs> เรามาดึงกัน
ติดที่แรกก็นอนเล่นเซ้ยแล้ว
เออ
เนี่ยผู้เสียบไม่ใช่หรอก
กู
นี่เดี๋ยวนี้ผม เอาไปหาค่าเดียว หาค่าเดียวเลย เดี๋ยวเต็มมาอย่างเนาะ
ครับ ตอนนี้ ยังบ่ทันได้ขยับได้อยู่ครับ นึกว่าสิขึ้นเนาะหน้าเนาะ โอ้ยเห็นเพิ่นไต่หยุ่ยๆขึ้นมาที่แรก
ตอนนั้นจม ไปเรื่อยจมไปเรื่อย
แต่ว่าคันดีดค้อนต้องใส่ไม้ท่อนไม้กลมไม้ยูคาจังซี่ เออ แม่นคันดีดค้อน
ไอ้พวกนี้
นี่ครับ คลิปนี้นี่
หลอกไงพี่ไม้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนก็ลิ่นครับตอนนี้ฝนสิลงมาแล้ว ฝนสิมาแล้วสิมาแล้วนู่นครับอินดี้เรา โอ้ไปรถตัดกลับมานึกว่าขึ้นได้แล้วที่แรก เอากันจนค่ำหมดแล้วครับ มือนี่ โอ้กระทะรุ่นใหม่ยันมามันเฮ็ดมาเป็นแบบนี้ตัวนี้เนาะ เฮ็ดเป็นหมุด นี่ครับ สี่หมุด สี่มุม โอ้ย
นี่มันเดือ
<laughs> ยางขีดตมอยู่นี่นะครับนี่ว้ายอู้ มันเฮ็ดแบบหมุดแบบถอดได้บ่อู้ถอดได้ครับเฮ็ดแบบถอดได้พี่น้อง น็อตสี่โตอุ้ยแบบถอดง่ายเลย เวลาเอาไปปะยางนี่ถอดไปยางง่ายเลยเนาะ นี่ยันมานี่ มันเฮ็ดมาเข้าท่าเด้ นี่มาเบิ่งนี่ นี่น็อตสี่โต ถอดน็อต1 2 3 4เนาะเวลาไปปะยางเนาะนาเนาะ
บ่ได้ถอดยากแล้ว
เออบ่ต้องมาถอดน็อต6โตนี่เลย
บ่
พุ่นถอด4โตทั้งในหักล้อสอด ยกไปเลยบ่ต้องถอดดุมยาก
บ่ได้ถอดเดี๋ยว
บ่ต้องเอาแต่ขอบนอกไปเลยเอาแต่กระทะไปอย่างเดียวแน่นอนขนาด นี่ครับตอนนี้เพิ่นสิเอาคันนี้ขึ้นก่อนครับพี่น้อง
น่าจะบ่เอาหกล้อดึงให้ข่อยบ่
ฮะ
เชือกข้าวไงนี่
มันสิดึงยังไง
ดึงยกมาฟังกูน่ะ
ดึงเวียงไปพูดนะ
แม่น
ว่ารถเบามันก็สิดึงไปได้ รถผมมันเบาสิล่ะ ดึงผมดึงให้ได้อยู่บ่ยากดอก ลองเบิ่งบ่ล่ะ
เอาเสียมมาสร้างน้ำมาหาสอบโอ้ยหามึงเอาเสียมให้จังได๋เนาะ
ฮะ
มึงแน่จิล่ะ โอ้
<laughs>
ยสร้างน้ำมาเสียมจังได๋หามเลย
ดึงก็ดึงเอาหกล้อดึงมันดึงได้อยู่แต่ว่าถึง ระยะมันไกลมันสิมีแรงกับมันสิกระชากได้ส่ำใดเสือกสิบ่ขาด คันเป็นสลิงบ่ยากแล้วสลิงทกเลยเด้อ
แต่ว่าเสือกยาวเลยเสือกไม้เลยมัน
ฮะ
เสือกบ่ขาดเนาะ
ลองเบิ่งก็ได้บ่ได้นี่ดอก
มันดึงรถอยู่พุ่นเลย
แต่ว่าเจ้า
นี่เอาโซ่นี่ต่อไป
แม่น่ะเจ้าต้องเกี่ยวใส่ต้นไม้ก่อนบ่ให้มันตรงเลยจังซี่นะ
ผมพี่แล้วผมสิมายืนอยู่ซื่อรถกระบะพี่แล้วจังสิได้
เออนั่นล่ะแต่ว่าเจ้ายืนอยู่หั่นแต่ว่าก็คือ
บ่ต้องผูกเฉียงไปเลยดึงให้มันบิดไปเลยรถ
มันบิดได้
แมน
ให้มันบิดรถ
ลองเบิ่งติล่ะซ้ำผมอยู่ ฝนมาผมก็อยู่บ่ได้ <laughs> นี่ซ้ำมันบ่ทันได้เปียกหลาย
แม่น หลานมันเฮ็ดซอยหลายเติบเลยนี่โอ้แน่นอน
ครับ สิดึงบ่ล่ะนี่ คันนี้สิเอาหกล้อดึงอยู่บ่นี่ ดึงคันเอาหกล้อดึงผมสิดึงให้นี่ผมสิดึงจอดนี่ สิเวียงให้นะดึงเวียงให้เวียงหามันขึ้นได้
มึงบ่หำ
อันนี้เนี่ยครับ
หำ
ตัวนี้มันอันนี้เดียว
เฮ้ย
แม่นมันถ้ามันบิดโตได้ฮะมันบิดโตได้ มันยืนโตแข็งอะนะ
มันมายืนหมุน
ให้พ่อเฒ่าหกล้อดึง ได้บ่
ต่อเสียกที่ล่ะ
เอาแล้วมาต่อ
ต่อเสียกเอาโซ่มาตึเอาโซ่มาต่อ
เอารถมาออก
ลองเบิ่งเอาลองเบิ่ง
เอามาจอดท้ายรถสิ เอารถหกล้อไปหันปั๊บ
เอากระบะออก
ดึงสิบิด ค่อยๆ
แม่นครับ แต่ว่าต้องไปโบกรถไว้น้ำเด้อ
แม่น
หลายไล่เอาเด้ นี่ครับ นี่ สีล่องเอาหกล้อดึงให้หน้าเพิ่นครับ มันสิขึ้นให้บ่ นะ
แต่มันผิดได้มันก็
ซอยเหลือกันครับผม
บ่เส้นอยู่
เพราะว่าคันนี้มันจมบ่หลายครับคันนี้มันจมบ่หลายแล้วมันตั้งหน้าออกทางถนนนำเนาะ มันมีช่วงเวียงครับ
บ่ต้องไปเกี่ยวของบ่าเด้อตรงมาเลย
เอาตรงมาตรงมาบ่ต้องเกี่ยว ให้พ่อใหญ่เราดึงเชือกมาตรงๆครับ เดี๋ยวไปผูกใส่ตะขอ ว่ามันสิดึงไปบ่
เดี๋ยวว่าพี่ เสือกมันหอดมันทางบ่ได้เสือก
นี่น่าเอาลงมานี่ เจ้าผูกจองลงมาใส่ตัวนี้นี่
เขาว่าจะผูกพังเท่านั้น
ฮะ
เขาว่าจะผูกพัง
ข้างใดก็คือเก่าผูกรถ
บ่มันเบี่ยงไกลอยู่เนาะ
เด้เออมันเบี่ยงไกลข้างใดบ่ต้องรอดมันสิขาดเอาขึ้นทั้งเทิงเลยเออ บัดนี้เจ้าก็จังยกอัน ยกเวลานั้นยกใบมีด ซอยเอา นี่ผูกนี่เลย แม่นครับ โอ้ขาวยาวบัดนี้บ่ต้องย้าน
ยาวยังว่าเขา
คันเจ้าเอาลงล่างมันมีสิทธิ์ขาดนะใบมีดมันสิกัด ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นบ่ขึ้นก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงครับ ซอยเหลือกันก่อน บ่ผูกแบบนึงผูกอีกแบบ
บ่สิเกี่ยวกับไก่มันก็สิตกง่าย
โอ้เอา
เชือกฮอดใส่โอ้ยฮอดทิ้งฟาง เชือกฮอด
เกี่ยวข้อไก่เอา
สิเกี่ยวข้อไก่เอา มันก็สิตกง่าย
ต้องใส่ข้าวใหญ่ครับ อันนี้เสนอข่าวนี่ข่าวได้นี่ <laughs> ข่าวคนอีสานเสนอข่าวครับมื้อนี้ ครับเดี๋ยวสิเฮาสิมาเบิ่งกันครับ ว่าล็อกกี้เฮาสิดึง ว่าเอาใต้ใบมีดไว้ได้ครับเดี๋ยวใบมีด สิเฉือนเสือกขึ้นเทิงก็ดีแล้ว เดี๋ยวผมไปเลื่อนรถดำก่อน
ปลูกตรงไหน
เดี๋ยว มันมีตะขอเห็นบ่นี่ เกี่ยวเข้าตะขอก่อน แม่นครับแต่ว่าผมสิหันหัวรถไปยังสั้นบัดนี้เวลาผมดึงบัดนี้ต้องมีคนมาโบก รถไว้หน้าหลังไว้ เออนั่นละ เจ้าผูกเป็นอันนี้ไว้เป็นเงื่อนเป็นตะขอไว้เออนะครับแม่น
เฮ็ดเป็นบ่วงปอโดน
เฮ็ดเป็นบ่วงครับแม่น ทำเป็นบ่วงนะครับเป็นบ่วงภาษาอีสานเอิ้นเป็นบ่วง เอาเด้อ
เดี๋ยวให้รถมาก่อน
เดี๋ยว เราจะทำการ อันนี้ ทำการดึงนะครับ โอ้เชือกขาดเลยครับ โอ้ยมันบอนี่เลยครับ มันดีดแห้งเลยเด้ผมถึงบอกว่าจะนี่ไง
แต่ว่าคันคือสลิงขึ้นเนาะ
บ่ตีงเลย บ่แม่นมันอันนี้บ่ มันขาดเส ว่ามันหลุดซื่อๆบ่
บ่ฮู้การคนก็บ่ฮู้
ฮะ
มันขาดแล้วมันหลุด
ขาดข้อเลย โอ้ขาดครับพี่น้อง ต่อนี่มาอะไรบ่น่ะ เอาโซ่ไหม โซ่ต่อออกมาจากรถไถไหม ไม่ขึ้นครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวลูกดอกสาวใส่พวกว่าเอาผีละทบเชือกใส่ลูกดอกเลย
เออ
ว่าเอาบักดอกใหญ่มาก
ทำเป็นสลิงขึ้นเซ้ยแล้วนี่
งานจะได้มันบ่ถึงบ่นี่ดอก
ทบเลยว่าเสือก ต่อโซ่มาแล้วก็ทบ
โซ่บ่ยาวที่โซ่ที่ว่าเดียวเท่านั้น
นี่เดี๋ยวสลิงก็มีต่อแมน
โอ้ยสลิงตัวนั้นยังสิขาดไว้
บ่สลิงต่อกันกับโซ่มาอีก
จ่อแห้ง
สลิงก็เส้นน้อย แต่เส้นน้อยก็น่าจะขึ้นนะ นี่ครับ ไม่ขึ้นครับ เรียบร้อยเลยนี่
ขาด
ขาด <laughs> โอ้ย ก็เลยไม่ได้เออนั่นรถศูนย์ยันมามาเอารถเจ้าขึ้นยันมานะ <laughs> จะแล่นไกลไปยังรถยันมาไหม <laughs> เออขายให้แล้ว <laughs> โอ้ยขายก็ขายรถติดลมให้เฮาเว้ยเนาะยันมานี่ <laughs> แซวยันมาครับ
ผมบ่ได้บอกให้เจ้าแล่นลงขี้ตมดอกถ้ามันหวาน
<laughs> เดี๋ยวจะวิ่นนะครับเดี๋ยววิ่นขึ้นจะขึ้นมาเนาะเนาะ ฝนก็ลงมาแล้วครับตอนนี้ฝนลงแล้วพี่น้อง โอ้ย เมื่อกี้เอาล็อกกี้ดังไอ้ดึงให้ครับดึงบ่ขึ้นจ้อยครับ เชือกขาดพี่น้อง ปู้ไปเลยเชือก ฮะ <laughs> เอาเลยครับเอาเลยอันนั้นว่าเอาน้ำอันนั้น <laughs> พ่อใหญ่เราอยาก พ่อใหญ่เราว่าไทยเรานำเราว่า เนาะ คือว่าละเชือกมันยืดยุ่นได้ครับมันคือจังโซ่จังนี่มันกระตุกปึ๊กมันก็ขึ้นเลยนะ
คือว่าการทำเป็นสลิงคือว่าปุ๊บปุ๊บเดียวก็ขึ้น
ครับ เรานึกว่านั่นรถขึ้นที่ไหนได้เชือกขาด <laughs> <laughs> หักปานนั้นก็ยัง ตัดปานนั้นก็ยังบ่หักให้อยู่
เบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งรถสีไฟกันเด้อว่าซั่น
เออ นะครับเอาใจซอยครับเอาใจซอยพี่น้องเอ้ย
ตำบลเดียวกันนั่นนะ
<laughs> ครับ พ่อใหญ่เราอยู่บ้านโคกครับโคกพัฒนา อยู่บ้าน โซเฟอร์รถเก่ารถเกี่ยวผมนี่แหละ บ้านลูกเขยหมู่ครับ ปีนี้เพิ่นบ่ได้มาขับให้ เพิ่นมีลูกน้อย
ปีนี้จะเอารถเกี่ยวลงตรงไหน
ฮะ
จะเอารถเกี่ยวลงตรงไหนปีนี้
ก็ลงอยู่บ้านเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เบมเพิ่นสิเอิ้นมาเกี่ยวให้เพิ่นตอนใดก็บ่ฮู้คือกันครับ
แต่ว่าบักเพชรบ่ได้ขับ
บักเพชรบ่ได้ขับพ่อเฒ่ามันขับ บักเต้งอ่ะเจ้าฮู้จักบ่บักเต้ง
โอ้โหแล้วเนาะ
บักแหลมเด้เจ้าฮู้จักแหลมอยู่บ่
โอ้แหลมอันขาหมูขางัว
แม่นเออก็ไปนำกันนั่นน่ะ ครับ นี่ครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันจะขึ้นไหม สำหรับคลิปนี้ จะมาดูกันว่า
เป็นว่าที่เฮ็ดหน้าปัง
เฮ็ดมันก็เฮ็ดได้แล้วมันมีน้ำเนาะ
แต่ว่า นี่น้ำบาดาลเขานี่ตื้นๆสูบเพื่อไปชิ้นสูบก็เบิดปี
บ่ เพราะว่าอยู่นี่ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เรื่อยนะก็สิว่าซั่นอยู่ในรูปนี่
นี่น้ำบาดาลมันต้องแห้ง
ครับ
มันสิพอเม็ดบ่ลงไป
เพราะว่าอยู่หันมันก็เป็นลำห้วยมานี่ครับนี่มันลำห้วยออกไปนี่พูดออกไปทาง
เอาใจคอยเด้อ
ครับผม และสำหรับคลิปนี้ก็เรามาเอาใจช่วยกันครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ครับมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาขึ้นได้บ่ ซอยกันเมื่อกี้ก็เอา รถ ล็อกกี้อินดี้เฮาดึงแล้วบ่ขึ้นพี่น้อง
บ่แม่นผม ลงในยูทูบนึงเทื่อนี่คิดว่าอีหยัง
ครับ
นอนเบิ่งคักเลย
นี่ครับมารอลุ้นกันครับจะขึ้นไหมจะวินครับวิน เอาวินเอาคันนี้ขึ้นก่อนครับแล้วคันนั้นค่อยมาหาวิธีเอาขึ้นอีกทีหนึ่ง นี่ครับดังแล้วมุเจ้าบ้านนี่ <laughs> พี่น้องๆ FC ช่วยกันนะครับลุ้นกัน จะขึ้นไหม
เดี๋ยวเจ้าฮู้ปกรณ์บ่
ก่อนบ้านเลย
มันคง
โอ้โหแต่ว่าเขาบักเอกฮู้อยู่เขาบักเอกเด็กน้อยมันโคก
โอ้ซุ่มบักเอกซุ่มบัก เดี๋ยว
เพราะว่าฮู้ส่วนมากฮู้จักก็ฮู้จักแต่คุ้มตะเวนออกบ้านพี่นะ
ซุ่มแถวเมืองอบตเวม
ครับแม่นรู้จักซุมหมู่แม่ยายการหมู่นี่ล่ะหมู่แม่ยายหมอลำพี่ล่ะทั้งนี้
แม่น
ครับ
พวกพ่อใหญ่
คันแม่นรถเกี่ยวนำกันก็สิฮู้แต่ พวกไอ้ บักก้อน คิดก้อน
ก่อนมาเด้อ
เออ ที่มาได้เป็นเคย อยู่บ้านโคกนี่ เด็กน้อยอยู่บ้านมาได้เป็นเคยบ้านโคกก็มีบักเอ็ด
เดี๋ยวเท่านั้นเดี๋ยว อยู่ในเบอร์โทรเราที่มีรถเกี่ยวรถอุ้มอยู่แล้วมาจากมหาสารคาม แล้วก็มีรถหลอกอยู่กันเพื่อประกอบ
ขยับแล้วครับขยับแล้ว ขยับแล้วครับ ขยับมาแล้ว เอาสตาร์ทเครื่องซอยบัดนี้ ขยับแล้วคอยยางซอย
สิตูดนี่บ่
อย่าพลาดไปเลย
<laughs> เอาครับดึงวิ่นใส่กันวิ่นใส่กัน กำลังขยับครับกำลังขยับขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องพี่น้องนี้ครับเดี๋ยวมาติดตามต่อคลิปหน้าครับผมเพราะว่าคลิปนี้ฝนตกแล้วครับ สวัสดีครับ